โอเคครับ มาคันสุดท้ายของเรานะครับ คันนี้บอกเลยว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ทุกคันผมบอกแล้วว่ามีของหมด อ่ะ ผมขออนุญาตเริ่มจากรถคันนี้เป็น Xpander จี ที สีเทาดำก่อน เป็นสีที่ตอนนี้นะครับ รถค่อนข้างจะขาดนะ ผมบอกเลยว่าลูกค้าทุกคนนี้ให้ความสนใจกับสีเทาดำมาก ไม่ว่าจะเป็น Cross หรือ จี ที แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ สีเทาดำเป็นสีที่สวยมากนะครับ ไม่ได้ลงไปทางดุ แล้วก็ไม่ได้มาในทางแบบขาวอวบนะครับ ไม่ได้ดูมาทางคลีน แต่ดูกลางๆ ดูไฮโซ ดูหรูๆอ่าซึ่งตัวผมเองก็ชอบนะครับอ่ะ รถคันนี้นะครับ ติดตั้งชุดแต่งอะไรเอ่ย Sport Rider อ่านี่คือชุดแต่ง Sport Rider ที่มาพร้อมกับเส้นขีบสีแดงแบบนี้นะครับ มีสีเทาตัดด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับด้านหน้านะครับ จุดเด่นของ Sport Rider เราจะเห็นไม่ว่าจะเป็น Cross หรือ จี ที นะครับ อย่างพี่ใหญ่เขาเนี่ยครับอ่าอย่างพี่ใหญ่เขา Rider Generation หนึ่ง แบบนี้นะฮะคันนี้นี่คือรุ่นน้องถอดแบบกันมานะครับ เห็นไหมจริง ๆ เขามีสามารถใส่หูแดงได้นะ แต่พอไม่ใส่ดูเท่เลยนะอ่าโอเคครับ ชุดแต่งชุดนี้จุดเด่นคือด้านหน้าที่เป็น diffuser อันใหญ่ๆอย่างนี้ อ่าจัดอากาศให้ลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับอ่าก็จะทำให้ไม่ ไม่ไม่อ่าเขาเรียกว่าอากาศจะไม่เข้ามาเป็นก้อน มีการไล่อากาศลงด้านล่างสู่พื้นอ่าแล้วก็ค่อยไปไล่อีกทีหนึ่งคือด้านหลังอ่ะฮะเจ๋งไหมเจ๋งอ่าทีนี้นี่ครับโลโก้ไรเดอร์มาพร้อมกับเส้นสปอร์ตนะ รถคันนี้นะครับเป็นสีเทาดำใส่ตัวอักษรแบบฉีกแนวหน่อย โอ้โห เป็นไง อันนี้ต้องบอกตรงนะครับ อย่าทำบ่อยนะครับ <laughs> ผมบอกตรงผมเปลือง <laughs> แต่ไม่เป็นไรเรายินดีนะครับ คืออ่าเราใส่ตัวอักษรที่เป็นสีโครเมียมนะครับ เพื่อให้เข้ากับกระจังหน้าใช่ไหมนี่คือแนวการออกแบบของเจ้าของเลยนะ แต่อยากขอเด่นๆไว้สักตัวนะครับ ดีครับไม่ขอตัว N <laughs> นี่ยังขอตัว X X ใหญ่ๆ เด่นๆ หล่อๆ แบบนี้ เราก็จัดให้นะครับ แบบนี้เลยเป็นไงอ่าชุดแต่ง Sport Rider เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยตัวไฟด้านของเขาเนี่ยเป็นผลึกแก้วอย่างเงี้ยคล้ายๆรุ่นพี่เขาก็จะดูสวยแบบนี้เนาะไฟที่ออกมา ไม่สว่างแสบตาจนเกินไปจะนวลตาแบบนี้ แต่เมื่อกี้เนี่ยไฟส่องหน้าตากล้องผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีแสงอุลตราไวโอเลตนะครับ นี่กระบอก mini lens แบบนี้แสบตาไหมแสบตาปิดให้ อ่าเห็นกระบอกสวยๆ clean ๆนั้นไหมอ่าก็ทำให้รถคันนี้ส่องสว่างส่องไกลนะครับอ่าและที่สำคัญนะครับ มีแต่คน สนใจมองแน่นอนการันตี <laughs> อ่ะถัดมาด้านข้าง โอเค นี่คือชุดแต่งของด้านข้างนะครับ ของรุ่น จี ที ชุดแต่งจะเป็นสีเทานะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดงหล่อๆแบบนี้อ่าสวยงามมากเลย ก็คือ ในตระกูลไรเดอร์หรือชุดแต่งไรเดอร์ครับ ผมมองว่าชุดแต่งอ่ะเป็นชุดแต่งเท่ดูวัยรุ่นอ่าชุดแต่ง วี พี ครับก็จะดูสุขุมหน่อยอ่าดูสุขุม ดู ดูสุขุมดูดูเท่หน่อยอ่าอันนี้ก็คือดูเท่ออกแนววัยรุ่นนะครับ ดูสปอร์ตอ่าดูเป็นนักกีฬา ดูหล่ออ่าโอเค ถัดมา <laughs> ออกนอกเรื่องไปเยอะอ่าถัดมาเบ้ามือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมเนาะมีตัว อ่า กันรอยที่เป็นโครเมียม และตัวเบ้ามือเขาที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ทีนี้ครับคันนี้นะครับ มีของเล่นไอ้ของเล่นเอาไว้พูดตอนสุดท้ายดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะอ่ะด้านหลังนะครับของชุดแต่งคันนี้นะครับ ก็ถอดแบบรุ่นพี่มาเช่นเดียวกันนะครับ คือนี่เลย นี่คือชุดแต่ง Sport Rider แบบท่อคู่ท่อเหลี่ยมเป็นโครเมียม มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สี่ คือตัวนี้อ่าแต่นี้จะเป็น แอล อี ดี จุดๆๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับเส้นสปอร์ตขีบสีแดงและจำได้ไหมที่ผมบอกว่าด้านหน้ามี diffuser ในตัวกดลมลง ด้านหลังก็มี diffuser ในในเป็นตัวตัดอากาศออกไม่เป็นก้อนเช่นเดียวกัน อะไรมันจะดูเข้ากันเข้ากันขนาดนี้ จริงๆนะผมอยากให้เห็นเจ้าของรถมากเลยครับ เจ้าของรถนะครับ เป็นผู้ชายหน้าตาดี ชอบอยู่ท่ามกลางสาวๆ โอเค อ่ะ แล้วก็ทั้ง หก คัน เห็นไหมครับว่าเราติดตั้งเซ็นเซอร์ให้ทุกคันนะครับ และที่สำคัญนะครับ กล้องถอยหลังมีติดรถมาอยู่แล้วนะ บอกตรงแล้วมันไม่ได้แถมแต่รถมีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นกล้องถอยหลังสามารถใช้งานได้ โอเค อ่ะ เปิดมาด้านในเล็กน้อย อ่ะฮะ นี่ นี่คือหนึ่งในชุดพรม นะครับ ที่ดูสายคลีนนั่นคือดำได้ครีมนะครับ อันนี้คือเราก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ อ่า ดูสวยงามไหม ดูสวยงาม ถึงแม้จะดูมืดไปหน่อย แต่ก็ดูสวยงามแน่นอน เป็นไงฮะ ของเรานี่คือเซลล์รัตติกาล เวลารีวิวก็ต้องรีวิวออกแนวรัตติกาลขนาดนี้ ทีนี้นะครับเราผมขออนุญาตพาไปดูไฮไลท์นะครับ ความหล่ออันเป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้นะครับ ทุกคันเนี่ยผมมีจุดเด่น คันนี้ก็มีจุดเด่น อ่ะ ทะเรนโอ้โห คันนี้เป็นไงผมบอกแล้วว่าเจ้าของรถคันนี้ดูเพย์บอยมากอ่ะ โอ้โห อ่าที่ผมบอกว่าอยู่ท่ามกลางสาวๆคือดูเพย์บอยมากครับ คือดูหล่อครับ คืออันนี้เขาเอาใจภรรยาเขานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไฟสองเท้านะครับ เราจะมีทั้งหมดสี่แถวเนาะสี่แถวก็คือมีคู่หน้าแล้วก็มีอ่าแถวที่สองอ่า สี่แถวอะไรไม่ใช่สี่ที่สี่ที่นั่ง <laughs> อ่ะสองแถวสองแถวสองแถวสี่ที่นั่งแบบนี้นะครับ ก็จะมีไฟสองเท้าสวยๆแบบนี้นะครับ โอ้โห เป็นไง ดูสวยงาม ทีนี้ยังไม่หมดนะครับ ไฟสองเท้าตัวนี้นะฮะ คุณกบบอกผมว่า อุ้ย ขออนุญาตขอโทษครับ เอ่ยชื่อไปแล้ว <laughs> คือลูกค้าบอกผมว่า ขอไฟสีฟ้านะครับ ผม ให้หลอดเดียวไม่เป็น เอาสีอื่นไปด้วยครับ แดงส้ม เหลือง เหลืองจัด เขียวน้ำเงินโอ้โห เจ้าสีอะไรไม่รู้ผมจัดให้หมดขอสีเดียวไม่ได้บอกแล้วขอสีเดียวไม่ได้ออกรถกับพวกเรามิตซู JMC คำว่าธรรมดาผมสะกดไม่เป็นนะครับรู้สึกจะเป็นทอทหารรอลิงรอเรือเอ้าเนี่ยแหละมันสะกดไม่ได้เราเลยสะกดได้แต่คำว่าไม่ธรรมดาอ่านี่ฮะชอบสีอะไรนะครับคุณกบนี่ ผมมีให้เลือกเลยผมจัดให้เต็มเหนียวไปเลยอ่าใครชอบสีขาวก็เลือกเลยครับตามสบายเลยครับแล้วก็ อ่าอย่างเวลาบางทีถ้าอยู่กับภรรยาสองคนนะขึ้นรถมานี่ผมแนะนำสีนี้ สีออกแนวชมพูนวลๆโอ้โหสร้างบรรยากาศในการขับรถโอ้โหสุดยอดแล้วก็ไฟตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับคือไฟตรงนี้สามารถเปลี่ยนสีแล้วก็สามารถเปิดและปิดได้และถ้ารถสตาร์ท ถ้ารถสตาร์ทไฟตรงนี้จะดับนะครับเพื่อไม่เป็นการกวนสายตาของผู้ขับขี่อ่า เป็นไงบ้างครับกับรถ Xpander ทั้งหกคันที่ผมได้ทำการรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับผม ภูมิใจนำเสนอมากๆอย่างที่บอกครับผมกล้าเอารถหกคันมารีวิวเนี่ยครับไม่ได้จะมาเปรียบเทียบหรืออะไรแค่อยากให้ทุกๆคนเห็นว่าแต่ละคันมีจุดเด่นเป็นของตัวของเราเองนะครับและรถทุกคันก็จะมีจุดเด่นให้เข้ากับเจ้าของรถเองเช่นเดียวกันโอ้โห โดยการ แต่งผ่านผม ภูมิใจ ผมภูมิใจมากโอ้โหนี่คืออาณาจักร Xpander ของผม โอเคครับก็สำหรับรถหกคันนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับใครถูกใจรถคันไหนที่สุดนะครับช่วยคอมเมนต์มาได้ครับอย่างเช่นถูกใจรถสีดำถูกใจตรงไหนถูกใจรถสีเทาถูกใจตรงไหนถูกใจรถสีขาวถูกใจตรงไหนนะครับแล้วชอบอะไรนะครับและสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะออกรถ Xpander นะครับกับพวกเรา มิตซู JMC นะครับที่สาขาสายไหมนะครับผมขออนุญาตนะครับโทรมานัดพวกเราล่วงหน้าได้เลยนะครับถ้าไม่นัดบางทีอาจจะไม่เจอเรานะเราอยากเป็นคนดูแลลูกค้าด้วยตัวเองนะครับดังนั้นให้โอกาสเรานะครับแล้วเราจะไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังเลยโอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบกว่านาทีนานที่สุดเท่าที่ผมเคยทำคลิปมาและก็อยากให้ลูกค้าเห็นคลิปเอ้ยเห็นรถสวยๆทุกคันวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนจบพอจบปุ๊บเต็งแพนกล้องสวยๆหกคันนะโอเคขอบคุณครับเป็นไงฮะเป็นสามีที่ดีขนาดไหน <laughs> ยกมือไหว้ภรรยาด้วย <laughs> โอเควันนี้ผมมิวมิตซู JMC นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับผม